สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเอกไดวิ่งนะครับ วันนี้จะมา พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการดำน้ำยิงปลา ในน้ำขุ่น จะมีเทคนิคในการดำน้ำยิงปลา น้ำขุ่นยังไงคอยติดตามดูกัน จัดไปครับ ก่อนอื่น เรามาพูดเรื่องน้ำขุ่นกันก่อน น้ำขุ่นที่เราจะดำเนี่ยไม่ใช่ว่าน้ำแบบแดงแบบ น้ำนองน้ำแดงจืดขึงแบบนั้น <laughs> ผู้แมนเด้พี่น้อง แบบนั้นดำไม่ได้นะครับดำไม่ได้ น้ำขุ่นในหน้าที่นี้ในการดำน้ำยิงปลาเนี่ยหมายถึงว่าเราดำลงไปแล้วสามารถมองเห็นได้จากระยะ หน้ากากของเราออกไปประมาณสักคืบนึงหรือว่า2คืบหรือว่าไม่เกิน ศอกนะครับ ถ้าเกินศอกไปนี่ถือว่าใสละ น้ำมันจะออกแดงๆมันจะขุ่นๆแบบนี้ แต่ว่าเห็น ไม่ใช่ว่าแดงแบบ ขุ่นคลักแบบนั้น <laughs> อันนั้นไม่ได้นะฮะ ต่อไป วิธีการดำน้ำขุ่น เราต้องใจนิ่งๆนะครับ การดำน้ำขุ่นเนี่ย เราดำลงไปมันไม่เห็นวิสัยทัศน์ใต้น้ำมันจะทำให้เราอึดอัดมากนะฮะ มันจะทำให้เรากลัว แล้วก็ ทำให้เราดำน้ำ ไม่นานนะฮะ อันนี้เป็นกันทุกคน มันจะต่างจาก ดำน้ำใสนะ ดำน้ำใสนี่เรามองเห็นได้วิวทัศน์มันสวย มันสามารถเห็นอันนู้นอันนี้เป็นอะไรเนาะ แต่การดำน้ำขุ่นเนี่ยดำลงไปมันจะมืดหมด มันจะเห็นแต่แดงๆอย่างเงี้ย สามารถมองเห็นได้แค่เนี่ยประมาณ ศอก ประมาณนี้ อย่างเงี้ยมันยาก นะครับ อันเนี้ยเทคนิคในการดำน้ำขุ่นแล้วจะดำยังไงให้ได้ปลานะ ผมก็มีประสบการณ์ในการดำน้ำขุ่นมาเล่าสู่กันฟังเนาะ ใครที่ จะเอาไปทำตามหรือว่าเอาไปฝึกฝนกันก็ ลอง ฟังดูกันแล้วกัน การดำน้ำขุ่นนะครับดำลงไป นอนนิ่งๆเลย ดำลงไปนอนนิ่งๆนอนนิ่งๆเพื่อ ให้ปลาเข้ามาหาเรานะครับ เพราะว่าน้ำขุ่นเนี่ยเราไม่สามารถ ตีฟินมองหาปลาได้เหมือนน้ำใสนะ ฉะนั้นเราต้องดำลงไปนอนนิ่งๆ จับปืนรอปลานิ่งๆนะฮะ เพื่อให้ปลาเข้ามาหาเรา คราวนี้ จะทำยังไงให้ปลาเข้ามาหาเรา เราต้องมีเทคนิคในการเรียกปลานะฮะ วิธีที่หนึ่งผมจะใช้วิธีการตีน้ำตุ้มตุ้มตีน้ำแรงๆเลย ตีดังๆ ให้ปลามันได้ยินแล้วปลามัน จะสงสัยว่ามันเสียงอะไร แล้วเราก็ดำลงไป นอนรอนิ่งๆถ้ามีตัวปลาจะเข้ามาดูเรานะครับ สังเกตยังไง เมื่อน้ำขุ่นปลามันเข้าเห็นยังไงมันจะไม่เห็นเป็นตัวเป็นตนว่าเป็นปลามันจะเห็นเฉพาะดำๆหรือว่าขาวๆแวบๆนิดเดียวให้เราจ้องมองวัตถุหรือว่าจ้องมองอยู่ที่เดิมนิ่งๆนะ ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวหรือว่า สีเปลี่ยน จากสี แดงๆกลายเป็นสีดำๆขึ้นมาหน่อยนึงอย่างเงี้ยลั่นเลยลั่นไกลเลย อ้าว แล้วน้ำขุ่นปืนผมยาวทำไงอ่ะ ปืนยาว เรายื่น ปืนออกไปแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมเราก็เอาทอยมาข้างหลัง แล้วก็ใช้นิ้วโป้ง เดี๋ยวจะสมมุติให้ดูสมมุติว่าอันนี้เป็นปืน เรายื่นไปแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าน้ำมันขุ่นมองเห็นได้แค่ตรงนี้อย่างเงี้ยเราจะทำยังไง หดมาแค่นี้มันก็เลยไปอยู่แล้วให้เราทำอย่างนี้นะครับใช้นิ้วโป้งจากที่เราใช้นิ้วชี้นะเหนี่ยวไกก็ จับปืนแบบนี้แล้วก็ใช้นิ้วโป้งเหนี่ยวไกแล้วก็ ใช้อุ้งมือด้านซ้ายหรือว่าด้านที่เราไม่ถนัด จับแบบนี้นะครับจับปลายปืนแล้วก็ทอยมา ให้ปลายปืนอยู่ตรงหน้าเราประมาณนี้ เพราะว่าปลามันจะเข้ามาระยะแค่เนี้ย เห็นไหม เราต้องทอยปืนมาไว้แบบนี้แล้วก็ใช้นิ้วโป้งเหนี่ยวไกนะครับ จ้องอยู่นิ่งๆเห็นวัตถุอะไรที่เปลี่ยน น้ำเปลี่ยนสีหรือว่ามีอะไรดำๆเข้ามาเคลื่อนที่ผ่านหน้าเนี่ยลั่นเลยปั้ง การเลี้ยงปลาแบบที่สองทำยังไง ครั้งแรกเราตีน้ำก่อนตุ้มๆนะดำลงไปพอถึงพื้นปุ๊บเรานอนนิ่งๆ แล้วเราใช้ลำคอทำเสียงนะ ผมไม่ได้ทำเสียงด้วยการอ้าปาก โอ้โอ้โอ้อะไรแบบนี้นะ ดูคอ เห็นไหมเสียงมันจะดังอึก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 อยู่ใต้น้ำปลามันก็ได้ยินแล้วมันก็จะสงสัยเอ้ยมันเสียงอะไรวะ แล้วมันก็จะเข้ามาดูเรา นะฮะอันนี้ลองไปฝึกทำนะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการเรียกปลาอีกวิธีนึง ดู เนี่ยเอาคอเนี่ยทำผมไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันเกิดเสียงได้ยังไงแต่เอาไปฝึกกันได้ เนี่ยเห็นไหมมันไม่ต้องอ้าปากให้ทำให้เกิดเสียง อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการเรียกปลาอีกวิธีหนึ่งนะ เทคนิคต่อไป คือการดำลงไป แล้วใช้วัตถุ ที่อยู่ใต้น้ำ เป็น หลักในการดู นะสมมติว่าเราดำลงไป เรามีต้นไม้อยู่ต้นนึงเรามอง แล้วก็เล็งปืนไว้ข้างๆต้นไม้แบบนี้ มันจะสามารถมองเห็นได้ดี กว่าที่โล่งๆนะครับ ถ้าที่โล่งๆเลยมันจะ แดงไปเหมือนกันหมดอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรเปรียบเทียบเนาะมันก็จะดูยากนิดนึงต้องมีต้นไม้หรือว่ามี อะไรดำๆหรือว่ามีวัตถุใต้น้ำให้มันเปรียบเทียบกันสมมติว่ามีต้นไม้อยู่ต้นนึงเราลงไปกิ่งไม้อยู่กิ่งนึงเราเล็งไว้ข้างๆกิ่งไม้เนี่ย ถ้ามีอะไรแวบผ่านกิ่งไม้อย่างเงี้ยเราก็ยิงอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคอีกเทคนิคนึงเทคนิคต่อไปคือ การใช้ แสง ในที่มืดกับที่แจ้ง ในที่มืดกับที่แจ้งหมายถึงยังไงก็จะเป็นลักษณะของจอกนะครับเป็นจอก แล้วเราก็ดำลงไปเราฝังตัวอยู่ในที่มืดก็คืออยู่ในใต้จอก แล้วมองออกไปด้านนอกด้านที่แสงส่องเห็นมันจะสามารถมองเห็นได้ไกลขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเทคนิคอีกเทคนิคนึงในการดำน้ำยิงปลาน้ำขุ่นนะฮะถ้ามีปลาเข้ามามันจะมองเห็นได้ง่ายกว่า เรามองเข้าไปในที่มืดนะครับโอเค ต่อไป วิธีเนี้ย อาจจะ หลายคนอาจจะประสบปัญหาคือ เราดำลงไปปุ๊บ มองไม่เห็นอะไรเลย คือสายตาเราปรับไม่ทันนะเพราะน้ำมันข้างล่างมันขุ่นมันจะดำมืดมันจะมองไม่เห็นอะไร ให้พี่น้องทำอย่างนี้ ดำลงไปปุ๊บถึงพื้นปุ๊บ ให้พี่น้องหลับตาครับ หลับตาไปเลย หลับตาไว้ประมาณสัก 4-5 วิ แล้วก็ลืมตาขึ้น ม่านตาของเราจะขยายแล้วก็ สามารถมองเห็นได้ในที่มืด ได้ดีกว่าตอนที่เรา ดำจากผิวน้ำคือแสงสว่างอย่างเงี้ยแล้วลงไปถึงพื้นแล้วมันขุ่นน้ำขุ่นน้ำมืดอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันมองไม่เห็นก็ใช้เทคนิคนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะเทคนิคต่อไป ดำลงไปข้างล่าง น้ำขุ่นข้างบนน้ำใสพอมองเห็นหมายถึงน้ำใสข้างบนขุ่นล่างมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราดำลงไปติดพื้นเลยมันจะมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะฉะนั้นเราจะใช้เทคนิคในการ ดำลงไปถึงพื้นตรงที่น้ำขุ่นแล้วเราแงนปืนขึ้นอย่างนี้ ยกปืนขึ้นด้านบน มันจะเห็นแสงจากผิวน้ำใช่ไหมถ้ามีอะไรดำๆผ่านปืนเพื่อมาก็ลั่นเลย อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนึงนะฮะส่วนมากแล้วน้ำขุ่นไม่ค่อยมีคนดำกัน นอกจากมันจำเป็นจริงๆไม่มีที่ดำหรือว่าต้องการจะได้ปลาหมายเนี้ยมีเยอะ แต่ว่าน้ำไม่ใส ยังไงยังไงก็ต้องดำยิงอย่างเงี้ย อันเนี้ยเขาก็ต้อง มีเทคนิคในการ ยิงในน้ำขุ่นของเขา ดำลงตามกอไผ่แล้วใช้ ลำไผ่ เป็นวัตถุเปรียบเทียบกับปลามองดูวัตถุ ลำไผ่ไว้พอมันเห็นอะไร มืดๆมาข้างกอไผ่ปุ๊บก็ยิงตึ้งแบบนี้ อย่างนานาเขาที่เขาดำอยู่รัชโยธร เขื่อนนี้น้ำไม่เคยใส น้ำมันจะแดงๆแต่ว่าปลามันจะเยอะ จะดำลงไป อยู่กอไผ่แล้วก็เอาปืนแหย่ขึ้นไปด้านบนหรือว่าดูกับกอไผ่เป็นหลักอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการดำน้ำยิงปลาน้ำขุ่นนะครับ สำหรับนานะท่านใดที่มีประสบการณ์ในการดำน้ำยิงปลาน้ำขุ่นและมีเทคนิคดีๆก็สามารถ แชร์ความรู้ให้พี่น้องของเราได้รับทราบด้วยกันก็คือการ คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้นะครับผมก็หวังว่าเทคนิคในการ ดำน้ำยิงปลาน้ำขุ่นของผม อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับนาๆหลายๆท่าน ที่กำลังฝึกดำน้ำอยู่นะฮะก็ สามารถเอาไปฝึกฝนกันได้ใครที่ คิดว่ามีประโยชน์คลิปนี้มีประโยชน์ก็ แชร์กัน กดไลค์กดติดตามกดแชร์กันให้กำลังใจกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับทริปหน้ามีเทคนิคอะไรจะมาเล่าสู่กันฟังก็คอยติดตามดูกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ